สวัสดีครับท่านยินดีต้อนรับกลับสู่เกม World of Tanks นะครับ โดยผมบารอนนี่คนเดิม เช่นเคยฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาเล่นรถถังคันนี้ครับผม E หนึ่ง ร้อย หรือว่า E หนึ่งร้อย นั่นเอง รถถังหนัก tier สิบ สัญชาติเยอรมันครับผม ก็ต้องบอกว่านี่เป็นรถถัง tier สิบ คันที่ สาม ของผมแล้วนะครับผม โอ้โห ดีใจมากครับผม เพิ่งปลดล็อกมาแล้วก็เล่นได้ประมาณตาสองตานะครับ จริงๆเกือบลืมอัดช่วงเวลานี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็จะมาเป็นคลิปนี้เนี่ยจะเหมือนเป็นการลองเล่นนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยมือใหม่กับ E หนึ่งร้อย มากๆนะครับ เท่าเท่าที่เล่นมา สองสาม ตาเนี่ยก็โอ้โหแพ้รัวๆครับ <laughs> คือมันเล่นยากมากนะครับ แล้วก็อ๋อนี่ครับยังเห็นว่ามันเป็นปืนสต็อกอยู่นะครับ ไม่ใช่ปืนแบบปืน top นะ โอเคครับผมก่อนที่เราจะไปพูดถึงสเปคคร่าวๆของเจ้า E หนึ่งร้อย เนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิป World of Tanks คลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยฮะ โอเค เรามาพูดถึงสเปคของมันหน่อยฮะ เอาเรื่องปืนก่อนแล้วกันนะครับ ปืนสต็อกที่ผมใช้นะตอนนี้นะครับ เจาะเกราะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบหก นะครับ แล้วก็ damage เนี่ย สี่ร้อยเก้าสิบ ครับผม ส่วนปืน top เนี่ยเจาะเกราะนะครับ เท่าๆกันครับ สองร้อยสี่สิบหก นะครับ แต่ว่า damage จะเยอะกว่านะครับ ก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะ โอ้โห แต่ rate of fire ก็คือจะน้อยลงนิดนึง แค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับ ก็อยากได้มากๆปืน top นะ ก็ต้องคงต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมาครับผมมาดูกันที่เลือดครับ เลือดของ E หนึ่งร้อย เนี่ย สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ส่วนเกราะนะครับ เกราะตัวรถด้านหน้า สองร้อย มิลลิเมตรครับผม ด้านข้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ และด้านหลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรครับผม ส่วนเกราะ ป้อมปืนเนี่ยด้านหน้า สองร้อยห้าสิบ นะครับ ด้านข้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ และด้านหลังก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ เช่นเดียวกันนะครับ โอ้โห หนามากนะครับผม ส่วนความเร็วเนี่ยไปด้านหน้านะครับ สามสิบ ถอยหลัง สิบห้า นะครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะ ก็ถือว่าอืดนะครับ เพราะตามสไตล์เนี่ยรถคันใหญ่ขนาดนี้นะครับ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วครับ อยากเล่นมาก เดี๋ยวไปเจอกันในสนามรบเลยครับ กับ E หนึ่งร้อย ครับผม มาเริ่มกันเลยครับ ตาแรกครับ ตาแรกของคลิปนี้นะ แต่ว่า โดยส่วนตัวผมเนี่ยเล่นมา ได้ประมาณ สามสี่ ตาแล้วนะครับ กับเจ้า E หนึ่งร้อย นี้นะ ก็ <laughs> จริงๆก็เป็นรถที่เล่น มันก็เหมือนจะยังไงอะ ผมบอกไม่ถูกว่ะแต่ผมเล่นไม่ค่อยดีเลยอะตาที่ผ่านมานะครับ สามสี่ ตาที่ผ่านมาถึงชนะผมก็ได้ที่แบบห่วยๆเลยอะตอนแรกผมคิดว่าโอ้ยคงไม่คงไม่ยาก การเล่น E ร้อย นะครับเพราะเห็นคนเล่นแบบ คนอื่นเขาเล่นโหดไงแต่ผมมาจับเองครับยากจริงคงต้อง เล่นสักพักนะครับถึงจะเข้ามือกับเจ้า E ร้อย คันนี้นะครับผม โอเค เอ่อเราด่านนี้เราจะไปตรงนี้นะ <laughs> กำลังจะดูว่าเป็น top tier เราเป็น top อยู่แล้วสิเราเป็น tier สิบสิ <laughs> เอ่อรถถังหนักเขาเป็น ไอ เอส เจ็ด นะครับกับ ที ห้าสิบเจ็ด Heavy อือฮึเอ่อ ที ห้าสิบเจ็ด Heavy ไปตรงกลางครับผม หวังว่าเพื่อนเราจะ เก็บได้นะโอ้นี่ไง เอส ที วัน มาครับกับ ไอ เอส เจ็ด ครับผมลายนี้ อยากได้ปืน top เร็วๆอ่ะเพราะผมคิดว่าปืน top ผมว่ามันดีกว่าเพราะว่า damage มันแรงกว่ามากนะครับแล้วก็เจาะเกราะเท่ากัน อืม reload พอๆกันด้วย เตรียมเข้าแนวรบครับผม โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย มา เฮียมาแล้ว ถอยให้เฮียหน่อยขอยิงสักนัด เอ่อ ที ยี่สิบแปด prototype ครับ เขาไม่น่าจะขึ้นมานะ หรือเปล่า อยากลองไหมเพื่อน ยึกยักยึกยักครับยิงไม่ได้นะครับ เอ่อ ขึ้นมาเฮ้ย ไม่เข้าครับมุมมันเฉียงเกินไปอ่ะโอ้เพื่อนเรายิงเข้าครับ คือจะดันไปก็ มันก็มีเยอะอ่ะ เอ่อเฮ้ย ไอ เจ็ด ไอ เจ็ด ดันครับงั้นเราก็ดันเหมือนกันฮะ ข้างหลังนู้นมี นี่ไง กินเล่สิบห้าครับ โอเคโอ้โห ที สามสี่ ผมโดนละเอากินเล่สิบห้าก่อนแล้วกัน โอ้โหแปดร้อย เจ็บเนี่ย โอเค ฆ่าก่อนนั่นแหละ อ๋อไม่เข้าครับ เอส ที วัน ยิงไม่เข้าครับ เฮ้ย ที สามสี่ ระวังนะเพื่อน เราไม่ผมไม่ใช้ที่ซ่อมแล้วกันโอเคหันข้างแหละแบบนั้นแหละอืม โอเคผมหันเอียงแบบนี้เขาน่าจะยิงไม่ได้ใช่ไหม เอ่อเหมือนเขาจะไม่สนใจด้วยครับโอเคงั้น lower plate ไปฮะ ไอ เจ็ด เรา เป็นไงบ้างวะโอ้ย ที สามสี่ เราตายครับ ไม่เป็นไร เอ่อมันยังดันอยู่หลัง ที สามสี่ เราด้วยอ่ะงั้นตรงนี้ได้น่าจะได้นะผมไม่เข้าครับ สวยละ สวยละ เสียเวลาไอ้กรรม ไม่น่าเลยวะ เอ่อจะยิงยังไงวะเนี่ยเอ่อเหมือนข้างล่างจะยิงได้เอ้ย lower plate ครับ โอเค ไปช่วย ไอ เอส เจ็ด ก่อน ไอ เอส เจ็ด เครื่องพังซ่อมโอเค เอ่ออ่าไม่ล็อกดีกว่ายิงเองดีกว่าครับ ไอ เอส เจ็ด อืมอืมตายครับ ไอ เอส เจ็ด เราก็ตายเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนอีกฟากหนึ่ง จะมีศัตรูอยู่นะอืมนี่ไง อาร์ ยู ยิงฮะกระสุนฮีทครับ สวยละผมรีบวิ่งไปดีกว่าถอยไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาฮะ พอแล้วโอ้โหไม่เข้าครับข้างหน้ามีสตรีทว่างครับ ทาง Destroyer อืม ห้าร้อยยี่สิบห้าครับ อย่าขอหลบก่อนใจเย็นเพื่อน อ่า อ่า โอ้โห ขอนัดหนึ่ง นัด ไอ้ ไม่น่าเลย สวยละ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 ลบลบลบ โอเคเอา เขาเลือกยิงเพื่อนผมอะ โหเหลือเหลือคันเดียวแล้วครับ มาเข้ามาเลยอายุ ไม่ไม่มาเว้ยเฮ้ยเหมือนเหมือนจะโดนอ้อมครับ ทีสี่สิบ เก้าโอเค อ่า <laughs> ทำอะไรไม่ได้แล้ว โอ้ย เหนื่อยฮะเหนื่อยได้ได้แต่เหรียญย่อยครับได้ที่สองครับแต่ว่ายังไม่ได้แม้เหรียญระดับสามเลยนะถือว่าแย่เลยนะผม โอเคครับเดี๋ยวเจอกันตาหน้าฮะ โอเคครับมาต่อกันเลยครับผมกับ E ร้อยครับ เออต้องด่านเมืองแบบนี้แหละค่อยเหมาะกับเอ่อ E ร้อยหน่อยนะครับถึง เอส พี จี ก็ไม่เป็นปัญหาครับคือต้องบอกเลยถ้าเล่น E ร้อยมาอุสอะไรเงี้ยพวก แล้วก็รถถังหนักญี่ปุ่นอ่ะ ต้องทนเลยนะครับรับรับกรรมฮะรับกระสุนของ เอส พี จี ฮะ คือต้องโดนแน่นอนอ่ะเพราะมันอืดแล้วมันก็ใหญ่ครับผมแต่ว่าแพทหน้าครับ เอส พี จี โดน nerf ครับ สุดยอดผมรอมาทั้งชีวิตอ่ะ <laughs> เยี่ยมฮะแต่รู้สึกจะมี stun มาแทนนะครับ stun แบบยิงแล้วแบบคนรถเราติด stun อ่ะแล้วมันขยับไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับ เฮ้ย ไอ เอส ซี โดน เอส พี จี ลงครับโหตรงนี้ก็ยังอุตส่าห์ยิงได้อีกนะ เอส พี จี อะไรมันจะแม่นขนาดนั้นโอเค ผมขอออกหน่อย เฮ้ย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  รถเมกาครับขึ้นมานั่นแหละ โอเคเขายิงผมไม่เข้าครับโหเขาดันขึ้นมาเหรอวะเฮ้ยอีรอยครับ เฮ้ยเขาไม่สนใจ ว่าผมอยู่ตรงนี้เหรอ จะมากไปนะครับตัวรถยิงยากเอาหัวแทนครับ เฮ้ยดูเขาขึ้นมาแบบ แปลกๆครับคือเขาไม่สนใจหรือเขาไม่เห็นหรือเขายังไงฮะอีร้อยครับ พลาดครับผมบอกเลย เอาข้างหลังแล้วกันอืมใครยิงเมื่อกี้ยูเดสยิงมาเมื่อกี้ไม่เข้าครับ โอเค เฮ้ยเขายังเล็งเราอยู่วะ เฮ้ยเขายิงคนข้างหลังครับไม่ใช่ผม บุกไปเลยแล้วกันรู้สึกว่าจะโดนแคปนะครับฐานกลาง เรารีบดันดีกว่า อ่า อืมตายครับผม กูข้างล่างนู้นมีตรึมฮะ กิเล่ โอเคกิเล่ตายงั้นเอา อาร์ เอช เอ็ม แทนฮะ บึ้มไป last shot อีกแล้ววะยิงเข้าหกสิบแปดโถย จริงผมอยากได้ damage เต็มๆมากกว่ายิง last นะครับเพราะว่ามันเปลืองกระสุนนะ คือได้เงินน้อยนะครับฆ่าได้แบบ เอ่อยิง damage นิดเดียวเนี่ยมันจะไม่เท่ากับ ยิงแบบ damage เต็มๆแต่ฆ่าไม่ได้เออ เฮ้ย เอส พี อืม เนี่ยอย่างนี้ก็ไม่คุ้มนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า damage เนี่ย โหฆ่าไปสามครับแต่ last shot แทบจะทั้งนั้นเลยนะข้างหน้ามี Leopard วันครับ tier สิบรถถังกลาง น่าจะโดนเพื่อนเราลุมยิงตายเฮ้ยเหมือนจะยิงได้ครับ เฮ้ยเหมือนจะยิงได้เนี่ยตรงนี้ โอ้แต่มุมมัน ลองโอ้โหข้ามหัวครับแต่แม่นครับกระสุนกระสุนค่อนข้างแม่นเลยนะลอยไป ผมนึกว่ามันจะย้อยซะหน่อยอ่ะ ก็โอเคฮะเฮ้ยจะแพ้โอ้โหใครครับ ใครเข้าไป reset ครับโคตรโหดสุดยอดครับต้องชื่นชมจริง ไอ เอส สาม เหรอ สุดยอดครับสุดยอดครับ นึกว่าจะแพ้นะเมื่อกี้โอเคงั้นน่าจะชนะครับแต่ผมน่าจะไปไม่ทันนะค่อยยังชั่วครับนึกว่าจะแพ้อีกนะครับเพราะแพ้มาติดต่อกันมาเยอะมากครับผมเล่นมาจะสิบตาเนี่ยแพ้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะตานี้ก็โอเคฮะชนะบ้างฮะ โอเคครับ อืมด่านโล่งๆแบบนี้ ผมเข้าป่าดีกว่าไม่ใช่ยึดฐานกลางด้วยผมเข้าป่าดีกว่านะครับมี เอส พี จี คันหนึ่งแต่มันเป็น เอส พี จี แบบ auto load ดิ จะแย่นะ อย่าบอกนะว่าเขาดันเป็นลายนู้นหมดเลย คือลายนู้นมี ไอ เอส สี่ กับ รถอีกนิดนึงครับที่ยันอยู่นะ เราต้องภาวนาว่าอย่าให้เขาดันไปเยอะนะครับไม่งั้นโดน ทะลวงแน่นอนเพราะว่าเราก็ดันเข้าป่ามาเยอะเหมือนกันอะ เฮ้ยตรงนั้นมี เอ็ม สี่ ครับ เอ็ม สี่ ฝรั่งเศส อืมเฮ้ย มัน โอ้โห ยิงไม่ได้ว่ะ คือมันยิงได้แต่ผมไม่กล้ายิงไง มุมมันเนาะเอ้ยนั่นนั่นนั่น ที เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ ครับ เหมือนเขาจะอยู่ ในมุมที่เรายิงไม่เฮ้ยโดน spot เอส พี จี อย่านะเพื่อน อย่านะเพื่อนผมโคตรกลัวเลย คือยิ่งผมเป็นคนที่เกลียด เอส พี จี อยู่แล้วอะแล้วแบบ พอเล่น E ร้อย เนี่ย คือมันต้องยังไงก็ต้องโดนอะไม่น่าจะโดนนะครับไม่น่าจะโดนนะเหมือนเขา เขาอาจจะเล็งลายอื่นอยู่นะครับ โอเคถือว่ารอดไปครับรอดไปฮะนั่นไงนั่นไง เอ็ม สี่ เขากำลังจะหนีครับ อย่าให้เขาหนีได้เดี๋ยวนะ What ไม่โดนเหรอ โอ้โห พลาดได้ไงวะเนี่ย โอเคครับ เขาดันลายอีกลายหนึ่งจริงด้วย ผมเดี๋ยวผมต้องรีบไปช่วยละ โอเคกำลังไปฮะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอ่อ มันกดปืนไม่ลงว่ะ รถมันสูงจริงนะ แต่ มุมกดปืนน้อยมากครับ ถ้ากดปืนได้เมื่อกี้ก็ยิง อี เจ็ดห้า สบายเลยอะ ไม่เป็นไร เฮ้ย Scorpion ครับ เอ่อ มุมมันน้อยอีกแล้วว่ะ แย่ละ โดน spot ด้วย โอเค โดน โอเค ตอนนี้เรารีบวิ่งฮะ เอส พี จี Auto Load รอ กินเราอยู่หรือเปล่า เอ่อ ไม่โดนนะครับ ไม่โดนยิงฮะ แปลกเว้ย เอ่อ นี่ไง Defense มุมมันไม่มีให้ยิงครับ เขาน่าจะอยู่หลังเนินนะ ค่อยๆดันไปแล้วกัน ผมยังไม่โดน spot นะครับ แสดงว่าเขายังไม่เห็นผม เผชิญหน้าเขาเลยแล้วกัน อ๋อ อี เจ็ดห้า ดันไปบ้านเราละ น่าจะ น่าจะกลับมาไม่ทันหรอก ไม่น่าจะเป็น ไม่น่าเป็นห่วงครับ อี เจ็ดห้า แต่ผมกลัวเพื่อนเขาที่ซุ่มอยู่ที่อื่นมากกว่า โอ้โห ไม่เข้าครับ ใช้ เอช อี ครับ พลาดแล้วไอ้หนู อืม ด้านข้างไปดิ อืม เหมือน เหมือนเขาจะอยู่คนเดียวแล้วป่ะเดี๋ยวนะ โอ้ โอเค เขาใช้ เอช อี ยิงครับ ห้าสิบแปด ครับ สวนไปดิ สี่ร้อย โว้กิเล่มา กิเล่ไม่ กิเล่ อย่า อย่าทำตัวแบบ อ่า ล้อครับ ล้อ โอเค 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 อุ้ย โอ้ เอส พี จี ลงแล้วครับ สามร้อย กว่าครับ ไม่เป็นไร เอากิเล่ก่อน เอากิเล่ก่อน ดันไปเลย อ่า อืม โอเค เอส พี จี ยิงไม่เข้านะครับ เมื่อกี้โดนล้อ โอ้ เข้า แปดสิบสอง ครับ เฮ้ย ข้างหน้า ข้างหน้า ไทเกอร์ อืม โอ้โห เอส พี จี นี่ก็รัวๆเลยเว้ย ก็สมอยู่ที่มันเป็น auto load นะครับ โอเค ต่อไปก็ Object สองห้าสอง ยู ครับ โอ้ย ไอ เอส ซี เราตายวะได้ยินเสียงข้างหลัง โอ้ เดี๋ยวก่อน เอา Object ก่อน อื้อหือสวนละยิงไม่ตาย นึกว่าจะเข้ามาหันข้างเมื่อกี้ โอ้โห โดนยิงจากข้างหลังรัวๆเลย เดี๋ยวก่อน ขอคันนึง อืม โอเค มา จะอะไรก็มา เอ้ย เฮ้ย ดับเบิลยู ซี หนึ่งหนึ่ง มาจากไหนวะเนี่ย สวยละ สวยละ ไอ้ ชน โอ้โห หันผิดทาง อ๋อ หันผิดทาง ผมไม่นึกว่าเขาจะเข้าทางนี้ โอ้โห แย่ครับ พลาดครับ แต่ก็น่าจะชนะอยู่นะ โอเคครับผม ตามเมื่อกี้ก็ชนะนะครับ ได้เหรียญระดับสองมาครับผม โอ้ ถือว่าใช้ได้เลยนะเมื่อกี้ เอ่อ ได้เป็นที่สามของทีมครับ ก็โอเค โอเคนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันตาหน้าฮะ โอเคครับผมมาต่อกันเลยครับกับ E หนึ่งร้อย นะครับ เอ่อ ตานี้เป็น top <laughs> ลืมอีกแล้ว ผมชอบอ่านเกมไง แล้ว แล้วแบบมันลืมตลอดเลยว่าเป็น tier สิบแล้วนะครับ เอ่อ ทีมศัตรูมี E ร้อย นะครับ คันเดียว เราก็มีรถถังหนักที่เป็น top tier คันเดียวก็คือผมนี่แหละ แถมปืนสต็อกด้วยพระเจ้าจอร์จจะเป็นที่พึ่งให้ทีมได้ไหมวะเนี่ย คือใจหนึ่งก็อยากใช้ค่าประสบการณ์รวมนะครับ แต่จริงๆก็ใช้ไม่ได้แหละ เพราะว่าค่าประสบการณ์รวมก็ไม่พอนะครับ ถึงใช้ทั้งหมดก็ไม่พอ เพราะผมใช้ปลดล็อกอย่างอื่นไปแล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณหมื่นกว่าๆนะ แต่อีกใจหนึ่งก็ถึงมีพอแต่ก็อาจจะอยากอาจจะไม่ใช้ เพราะว่าปืนนี้มันก็ไม่ได้แย่นะครับ เจาะเกราะไม่แย่ครับ แต่ damage มันผมว่ามันน้อยนะ เพราะปืน top มันถึงโหลดช้ากว่าแต่ช้ากว่าแค่นิดเดียวแต่ damage มันเยอะนะครับ โอเค วี เค tier เก้า มาอุดอู้อะไรกันตรงนี้วะเนี่ย ผมจะ side scrape ขอ side scrape สักดอก เฮ้ย มันดัน ดันมาแบบนี้ โอ้โห แย่ละ แย่ละ โดนล้อด้วย เฮ้ย อีร้อยมา ซ่อม โอเคครับผม เขายิงวืดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหลบก่อนเฮ้ย เอ้ย อีร้อยครับ โอ้โห ยิงไม่ได้ เฮ้ย ออกมายิง ล้อครับ อืมผมไม่เข้าเหรอ น่าจะเข้านะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองยิงอีกนัดหนึ่งครับ ถ้าไม่เข้าผมโหลด ผมต่อไปเป็นทองละ อืม โอเคเข้าครับ แต่ว่าผมโหลดทองไว้รอเลย ต้องใช้กระสุน เอ พี ซี อาร์ บ้าง เฮ้ย นี่อะไร อะไรเนี่ย ไฟไหม้ไปดิ วี เค ไม่เข้าครับ เอาล้อด้วย เอาทองไปกินครับผม ว้าว อีร้อยยิงไม่เข้าครับ เขายิง lower plate นะ มา ลองหน่อยดิ ลองหน่อยดิ ยิงยังไงดีวะเนี่ย เอาข้างหลังนู้นแล้วกัน เฮ้ย อืม โอเค ซ่อม ถอย เฮ้ย เฮ้ย อืม เข้าหัวไป โอ้โห ไม่เข้าครับ กระสุนทองนะเมื่อกี้ ไม่เป็นไร ไม่ใช้ละกระสุนทองเปลือง ยิงตรงนี้ดีกว่า อืม โอ้โห ไม่ ไม่โดนว่ะ สวยละ หัน ยิงแล้วหันหนีครับ อย่านะ เพราะ อืม ไม่เข้าครับ อีร้อยเขาก็ยิงผมไม่เข้าครับ เฮ้ย ทีสิบ จะอ้อมหรือเปล่าวะนะ น่าจะมีเพื่อนเราน่าจะโอเค น่าจะเก็บอยู่นะ งั้นเราดันเลยแล้วกันฮะ เอา อี เจ็ดห้า ข้างหลังนู้นก่อน โอเค เออ E ร้อยอย่าอย่าโอเคครับ E ร้อยก็ไม่เข้าแต่ E เจ็ดห้า ดันยิงผมเข้าอะไรวะ เจ็ดห้า อืมโอ้โห โดนข้างเฉยเลย จะยิง upper plate เมื่อกี้บ้าเฮ้ยสวยละ ไม่สวยหรอกไม่สวยหรอก นัดต่อไปไม่น่าจะเข้าโอเคครับ เฮ้ยอะไรนะอะไรนะ อืมอะไรครับ เอ้ยผมโดนอะไรเมื่อกี้ E ห้าสิบ ยิงล้อพังครับ E เจ็ดห้า ยังไง เฮ้ยเขาฆ่า ทีแปดแล้ว อืมตายครับผม เอ่อ ทีสิบ โห ทีสิบ มันไววะแต่น่าจะตายครับวิ่งไปอย่างนั้น งั้นผมเดินหน้าต่อเลยแล้วกัน ไปหา E ห้าสิบ ดีกว่า เหมือนฐานเราจะโดนบุกนะครับตอนนี้ คนเราก็เหลือน้อยกว่าด้วยวะแต่ว่า ถ้าเราเก็บคันนี้ได้ครับอาจจะ อืม yes โอเคเพราะว่าตอนนี้เขาเขาเหลือแต่พวก tier แปดไงที่เป็นรถถังแบบสามารถสู้ได้อะไม่นับ เอส พี จี นะครับ เอส พี จี ถ้านะ ถ้าเกิดผมไม่โดน เอส พี จี ยิงนะครับ น่าจะตานี้เราน่าจะ น่าจะโหด แต่ผมไม่รู้ เอส พี จี เขาอยู่ไหนบ้างแต่ตอนนี้ครับกลับไปการฐานก่อนแล้วกัน เยอะมากครับ แล้วถ้าผมไม่โดนไม่โดนไอ้พวกรถถังกลางรถถังเบาพวกนี้ลุมยิงตายก็อาจจะ อาจจะสู้ได้เฮ้ย เอส พี จี เราเจอ เอส พี จี เขาอะเฮ้ย ที ห้าสี่ โอเค เข้าครับเข้าแบบไม่ต้องเล็งฮะ ตรงนู้นมี น่าจะโดดไม่ทันนะ เอ่อเหมือนเขา เข้าไปหาสตรีทวังเราเอ่อสตรีทวังขอโทษนะเพื่อนผมขอเก็บ เอฟ วี ก่อนแล้วกัน เอฟ วี ออกมาอืมโอเคไปช่วยสตรีทวังไม่ทันครับ อ๋อ ไม่เป็นไร เหลือสามคันตรงนี้ รถถังเบา อืม เอ่อเอาไปยิงรถถังเบาก่อนแล้วกันครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเข้าได้ไงวะเข้าได้ไงวะ <laughs> โอเคตาย ทีห้าไพลอตโอเคตอนนี้เหลือแค่ทีห้าไพลอตนะครับ กับ เอส พี จี คันหนึ่งซึ่งผมไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ Conqueror เราเอาทีห้าก่อน รถมันอืดจังวะ อย่าพึ่งโถย แต่ว่าเราฆ่าห้าผมรอลาดดีไหมวะเนี่ย <laughs> รอลาดดีไหม ยิง ยิงโอเคเอาไม่ตาย เสียดาย โอ้ย เอส พี จี ลงครับเมื่อกี้ได้ยินเสียง ลงจากตรงไหนอะช่วยชี้เป้าด้วยผมโหลด เอช อี แล้วกัน เผื่อได้ครับแต่เสียดายครับเมื่อกี้โหถ้าเป็นคันอื่นที่ไม่ใช่ เอ็ม หนึ่งร้อยสามอะ มันจะ ยิงแล้วแบบ จะเหลือให้ผมคิวพอดีไงแต่เป็นรถรถอเมริกา damage มันต่ำครับ บ้าเอ้ยเสียดายวะ <laughs> จะได้ Top Gun อ่ะโอ้โห บอกเลยว่าตานี้ peak ที่สุด ที่สุดแล้วนะครับที่ผมตั้งแต่ซื้อ E ร้อยมาเนี่ยเล่นมาประมาณยี่สิบกว่าตาตานี้สุดเฮ้ย ขอเหอะขอเหอะ โอ้โหอยู่หลังบ้านวะน่าจะไม่ทันนะ เอ่อแต่ว่า ไอ เอส สาม กับ เอส พี จี คิว ไปคนละสามงั้นผมชวนเลยแล้วกันชวนประตูนะครับจะได้เหรียญ Brother in Arm นะครับ แต่ผมชวน เอส พี จี ไม่ได้วะ โอเค ไอ เอส สาม รับครับ เอส พี จี ทำไมชวนประตูไม่ได้วะเฮ้ย ขอเหอะ ขอเหอะ ไอ เอส สาม โหผมอ๋อ <laughs> ไม่ได้ครับแต่ก็โอเคครับโอเคมากๆครับตานี้พีคที่สุดแล้วที่เล่นมาประมาณยี่สิบกว่าตานะครับที่ตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยโอเคก่อนอื่นผมขอขอบคุณเขาก่อนแล้วกันมาดูสรุปผลครับเหรียญระดับหนึ่งครับผม เยี่ยมครับสูงสุดครับที่ตั้งแต่เล่นมาครับได้ Steel Wall ครับผมแน่นอนนะ High Caliber แล้วก็ Brother in Arm ครับ โหได้ที่ที่สามครับ เล่นขนาดนี้ยังได้ที่สามเหรอแต่ว่า ไอ เอส สาม เขาคงเล่นดีจริงๆอะแต่ หกหมื่นห้าพัน โอ้โหไม่ขาดทุน ผมนึกว่าผมจะขาดทุนเพราะยิงลูกทองไปเยอะมากครับ โอเคฮะ เอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับการเล่น E ร้อย ครับคลิปแรกของผมนะครับต้องบอกว่าแย่มากเลยนะแต่ก็มีตาสุดท้ายนะครับที่พอแบบกู้ชื่อเสียงได้บ้างนะครับตอนแรกแล้วผมคิดว่ามันจะเล่น ไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่โอ้โหเล่นยากจริงๆผมเล่นมาสิบกว่าตายี่สิบตาเนี่ยขาดทุนประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ <laughs> คือเล่นไม่ดีเลยครับจริงๆก็อย่างว่าแหละนะครับเพิ่งซื้อมาก็ยังไม่ชำนาญนะครับขอแก้ตัวหน่อยละกันโอเคครับผมขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมคลิป World of Tanks คลิปนี้ครับเดี๋ยวติดตามกันได้ใน World of Tanks คลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ผมและ E ร้อย ขอตัวลาไปก่อนครับบายฮะ